อ่านนิทานอ่านธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอ่านนิทานอ่านธรรม รายการนี้เป็นรายการที่เราได้คัดสรรนิทานดีๆ ที่แฝงไปด้วยคุณธรรม จริยธรรม มาให้น้องๆหนูๆได้รับชมกันค่ะ วันนี้นายกคมคายได้นำนิทานพื้นบ้าน สนุกสนุกของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนหนองเหล็กศึกษา ซึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ได้มาเล่านิทานพร้อมแสดงละครประกอบเรื่องมรดกในหีบเหล็ก และเรื่องจะเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าชายชราคนหนึ่งเมื่อตอนสมัยเขายังหนุ่มเขาทำงานในเหมืองทองคำก็มีเงินมากมายเลยทีเดียว เขาใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยแล้วก็เที่ยวเตร่ไปจนเงินหมด แต่พอแก่ชราก็ต้องกลับมาอยู่กับลูกๆ ลูกๆต่างก็ไม่อยากให้พ่อมาอยู่ด้วย เป็นภาระในการเลี้ยงดูชายชราจึงจำเป็นต้องกลับไปในเหมืองทองคำอีกครั้ง และเขาก็กลับมาพร้อมกับหีบเหล็กใบหนึ่งบอกกับลูกๆว่าถ้าใครดูแลพ่อ พ่อจะมอบหีบเหล็กนี้ให้ และในหีบเหล็กใบนี้จะมีอะไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะได้รับชมการแสดงละครธรรมะ จากโรงเรียนหนองเหล็กศึกษาในเรื่องมรดกในหีบเหล็ก ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายชราคนหนึ่ง เมื่อครั้งยังหนุ่ม เขาเป็นคนงานอยู่ในเหมืองทองคำแห่งหนึ่ง เขามีรายได้เงินทองมากมายมหาศาล เขาได้ใช้เงินบำรุงบำเรอตัวเขาเอง เที่ยวเตร่เลี้ยงเพื่อนฝูง หาความสุขให้กับตนเองแทบทุกคืนวัน
ฉันไปขายทองมาได้หลายล้านเลยทีเดียว เอ๊ะวันนี้ฉันรวยนี่ ฉันจะเอาเงินไปซื้อความสุขกับสาวๆซะดีกว่า
สำราญสำราญสำราญอยู่ไหมวะเปิดประตูให้หน่อย
อยู่เข้ามาสิ อ้าวพี่นายไม่ได้เจอกันตั้งนานสบายดีไหม
ก็ไม่ค่อยสบายดีวะพอดีข้าว่าจะมาขอยืมตังค์แกสัก1 ล้านบาทหน่อยพอจะได้ไหมวะ
ได้สิเงินแค่ล้านเดียวไม่มีปัญหานี่นายเอาไปเลย
ใจมากเพื่อน
เดี๋ยวนายอย่าเพิ่งกลับนะวันนี้ฉันจะพานายเลี้ยงพิเศษ เดี๋ยวรอเพื่อนสหายมาก่อน
ได้เลย
เฮ้ยสำราญไม่ได้
เฮ้ย
วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดีวะ
วันนี้เรามาฉลองกันดีกว่า
ด้วยอุปนิสัยที่ใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือย ใจกว้าง คบเพื่อนกินมากมาย แม้ว่าเขาจะมีเงินมากมาย แต่ก็ไม่เหลือเก็บออมแม้สตางค์แดงเดียว จนถึงวัยแก่ชรา เรี่ยวแรงไม่มี โรคภัยก็มาเบียดเบียน เหมืองแร่ทองคำก็นำไปขายจนหมดสิ้น เขาจึงได้ไปอาศัยอยู่กับลูกสาว 4 วันใน1 สัปดาห์ และไปอาศัยอยู่กับลูกชาย อย่างกล้ำกลืนฝืนทน
เหมยเหมยมานี่สิ เหมย มานี่
จ้าพี่
นี่เธอพ่อของเธอทำไมไม่ให้ฉันดูแลจะทำประโยชน์อะไรก็ไม่ได้ได้แต่กินแล้วก็นอนทั้งวัน ฉันเบื่อเบื่อเธอรู้ไหม เธอช่วยกระจัดออกไปให้พ้นสายตาฉันทีไม่งั้นเราสองคนคงอยู่ด้วยกันไม่ได้แน่ๆ
พี่จ๋า ฉันก็รู้สึกไม่ต่างไปจากพี่หรอกนะ และฉันจะหาทางไปจากเส้นทางของเราให้ได้ เอาอย่างนี้ ฉันจะให้กินข้าวเพียงส่วนที่เหลือของเราได้ไหมพี่
ก็ได้
เมื่อครบวันที่อยู่กับลูกสาว แล้วเขาก็ถูกส่งไปอยู่กับลูกชาย แล้วสำราญแอบยืนอยู่ข้างๆ ได้ยินเสียงลูกชาย และลูกสะใภ้คุยกัน
นี่พี่พ่อของพี่น่ะน่ารำคาญจริงๆแล้วก็เป็นนั่นเป็นนี่เรียกร้องความสนใจทั้งวันงานการก็ไม่ทำไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าพี่ไม่จัดการให้ฉันฉันจะไม่อยู่กับพี่แล้วนะ
โอ้น้องจ๋าอย่าทิ้งพี่ไปเลยนะชีวิตพี่ขาดน้องไม่ได้จริงเรื่องพ่อพี่คิดว่าไม่ยากหรอกเดี๋ยวพี่จะให้พ่อไปอยู่ท้ายสวนก็ได้นะที่รัก
รู้ไหมฉันเบื่อ
ตลอดเวลาที่ชายชราได้ไปอาศัยอยู่กับลูกชายและลูกสาว เขาได้ยินคำพูดกระทบกระเทียบเปรียบเปยทุกๆวัน ได้เห็นความใจแคบของลูกๆ ชายชรารู้สึกเจ็บปวดในหัวใจยิ่งนัก แต่ก็ต้องจำใจอาศัยอยู่ เพราะตัวเองไร้เงินไร้บ้าน วันหนึ่งเขาจึงตัดสินใจเรียกทุกคนมาพบพร้อมๆกัน
เหมย อุ้มใบโยกน็อต ออกมาหาพ่อสิลูก ได้ยินไหมลูก ออกมาหาพ่อหน่อยสิ ลูกๆพากันมาก็ดีแล้ว พ่อมีเรื่องอยากจะบอกลูกๆ พ่อจะจากลูกๆไป2 ปีนะ พ่อจะไปทำงานที่เหมือง เพื่อนพ่อเขาส่งจดหมายมาชวนพ่อ ลูกๆคงจะไม่ขัดข้องนะ
ไม่จ้ะพ่อ
ถ้าลูกๆไม่ขัดข้อง งั้นพ่อจะไปเก็บเสื้อผ้าแล้วนะลูก
จ้ะพ่อ
ในเวลา2 ปีต่อมา ชายชราได้กลับมาพร้อมกับหีบใบใหญ่ใบหนึ่ง เขาจะถือมันไปทุกแห่งไม่ให้ไกลตัว จนลูกๆเกิดความสงสัยเป็นอย่างยิ่ง ว่ามีอะไรอยู่ในหีบใบนั้น
พ่อจ๋า ตั้งแต่กลับมาฉันเห็นแต่พ่อถือหีบเหล็กติดตัวไว้ตลอดเวลา ฉันอยากรู้จังว่าในหีบนี้มีอะไรหรอพ่อ
หีบเหล็กนี่มันสำคัญกับพ่อมาก มันคือสมบัติชิ้นสุดท้ายที่พ่อได้มาจากเหมือง พ่อตั้งใจเอาไว้ว่าถ้าลูกคนใดสามารถเลี้ยงพ่อจนถึงวินาทีสุดท้าย พ่อจะยกหีบเหล็กใบนี้ให้ อยากได้ไหมลูก
อยากได้จ้ะพ่อ ฉันจะดูแลพ่อเอง
ฉันจะดูแลพ่อเอง
ไม่ต้องเถียงกันลูกๆ ได้ดูแลกันหมดแหละ เดี๋ยวพี่ จะรับพ่อไปอยู่ สัก2-3 ปีก่อน ได้ไหมลูก
ได้ครับพ่อ
นับตั้งแต่วันนั้นมาทั้งลูกสาวและลูกชายต่างก็รู้สึกตื่นเต้นคิดว่าตนเองจะต้องเอาสมบัติในหีบเหล็กของพ่อให้ได้ต่างคนก็อาสาที่จะรับพ่อไปอยู่ด้วยและต่างก็ปรนนิบัติรับใช้ดูแลพ่อเป็นอย่างดี จนเวลาผ่านไป7 ปีชายชราได้ถึงแก่กรรมลูกๆต่างช่วยกันจัดงานศพและทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แล้วทุกคนก็มาพร้อมกันล้อมหีบเหล็กใบนั้นไว้มีความหวังว่าคงจะได้สมบัติของพ่อบ้างไม่มากก็น้อย
พวกเราก็ได้ดูแลพ่อเป็นอย่างดีแล้วคงถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปิดหีบเหล็กของพ่อ และเราจะได้แบ่งสมบัติกัน ดีไหมพวกเรา
ดี
ดีครับ
ฉันก็ว่าดีเหมือนกัน รีบๆเปิดเถอะเราจะได้เอาทองมาแบ่งกัน เร็วๆ
แม่ในหีบนี้ไม่เห็นจะมีอะไรเลยมีแต่ก้อนหินกับกระดาษอะไรก็ไม่รู้
เอ๊ะ นี่กระดาษอะไรกัน ฟังนะพวกเรา พี่จะอ่านข้อความที่พ่อเขียนไว้ในกระดาษให้พวกเราฟัง ถึงลูกๆที่รักทุกคน ก่อนอื่นพ่อต้องขอขอบใจก้อนหินทุกๆก้อนในหีบเหล็กใบนี้ที่ได้เลี้ยงดูพ่อจนถึงวาระสุดท้ายพ่อขอให้ลูกๆแบ่งก้อนหินในหีบนี้ไปคนละเท่าๆกันเพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนใจให้พวกเจ้าหมั่นเก็บออมเสียตั้งแต่วันนี้เมื่อถึงเวลาที่พวกเจ้าแก่ตัวลงจะได้ไม่มีชีวิตที่น่าสมเพชเยี่ยงพ่อ
โถพวกเรานี่เลวจริงๆถ้าพ่อไม่ทำกลอุบายหลอกให้เราเลี้ยงท่านเราคงไม่เลี้ยงท่านหรอก
ใช่พวกเรานี่เลวจริงๆเนาะ
ค่ะหนูสัญญาว่าหนูจะดูแลพ่อกับแม่ให้ดีที่สุดนะจ๊ะ
พ่อครับลูกขอโทษลูกเป็นผู้กตัญญูหวังแต่ผลประโยชน์จากพ่อ เดี๋ยวนี้ลูกสำนึกผิดแล้วและจะจำคำสอนสุดท้ายของพ่อไว้จนวันตาย และจะสอนให้ลูกๆหลานๆของพ่อไว้เป็นบทเรียนนะพ่อนะ
เพื่อเป็นการขอขมาให้พวกเรากราบคารวะ
สำหรับละครธรรมะเรื่องมรดกในหีบเหล็กก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นิทานจบลงแล้วสนุกไหมคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราอย่าทำตัวประมาทนะคะ และก็ไม่ต้องคาดหวังว่าใครจะมาเลี้ยงดูเรา เมื่อที่เราทำงานได้ก็ต้องเก็บออมเสียแต่เนิ่นๆ เวลาบั้นปลายของชีวิตเราจะได้สุขสบาย สัปดาห์หน้าจะมีเรื่องอะไรมาฝากน้องๆหนูๆก็ต้องติดตามกันเช่นเคยค่ะ ต้องขอขอบคุณกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนหนองเหล็กศึกษา ที่มาเล่านิทานพร้อมแสดงละครประกอบสนุกๆให้พวกเราได้รับชมกัน ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการอ่านนิทานอ่านธรรมสำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อ่านนิทานอ่านธรรม